นี่แม่นบ่นี่แม่นหูนี่บ่นี่ แม่นบ่นี่
ไหนล่ะ
ปูน้ำเป็น
รู้นี่วะ
แม่นบ่
นี่แม่
แม่นบ่ล่ะ
นี่นี่หู
แมนแมนรู้นี่แมนดู
ตัวหนึ่ง
แม่นบ่
แมน
โอ๊ยตาย
ตัวหัว เห็นมันเอาสะดอก แม่น้อยกินข้าวกับหยัง
ไปซื้อปลาขี้โคยอู้หูบักอันนี้หูบักใหญ่เลยสั่น
โอ้ยอีนี่กูก็ตกใจเอาโลด ว่ามันเป็นหยัง
อันนี้หูบักใหญ่เลยว้ายอีกระปูใหญ่คักคัก ว้ายโผงลงไปเลย
เลิกได้ป่ะนี่
บ่ มีกบ
ผู้ใดพอน้องท่านบ่
อุ้ยมีกบอืม ว้าย
เบิ่งแน่
เป็นตัวใหญ่
กบ
ตัวใหญ่
เออคันมันตกโพงแล้วมันสิซับมันดิ
บ่
คือตื่นค่ะเออ หูน้อยหูใหญ่
เสียง ลายอย่างนี้เสียงอะไรเนี่ย นี่เสียงปึก
ยินเสียงปึกมันวะ
ว้าย ตัวบักใหญ่หนึ่ง
เสียงไม่ง่ายบ่เนาะ ย่านแตะซับมันเนาะ เมื่อยแล้วบ่
อืม ขุดสองตัวอืมก็เหมือน
นั่นน่ะเสียงอันอีปูขวกขวกเลยแม่เนาะ
<laughs> ได้แล้วครับท่านตัวหนึ่ง ไปอีกแล้ว ว้ายตัวบักใหญ่หนึ่งอ่ะ
ปู ปูตัวไหนนิดเดียว
อืม ตัวนี้ เอาไปใส่เอาขู่มาใส่
ลูกจะไหวอย่างเดียว
ยาน
<laughs>
ย่าน
อืม เอาหูปูเป็น ได้บักลายดิ
ทำไมไม่
ไอ้ปูบักลายนะ
ไหวมั้ย
เอาตก
คุณพูดนะ พูดแม่แถว
ฮะ
ข้าพี่
ถ้าออกแต่แดดเว้ย
เอาเนี่ย
เอาเอาคนบัด
เศร้าเรา
อ๋อคำ